สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผม มาดู ทีมงานของเสี่ยแบงค์ จมนะครับผม
จมอีกแล้ว
แล้วก็อยู่กับล็อก มีล็อกกี้แล้วก็ซีรีส์5,000นี่ก็ วิ่งเต็มที่ครับ เพราะว่าเงินเราเคลียร์กันปีหน้า
ได้
<laughs> อ๋อ วันนี้ก็ เฮ้ยจม เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆดีกว่า อ่ะอันนี้ก็จม
ก้อนขี้ต้มน่ะ น่าจะเป็นก้อนขี้ต้มว่าที่มันแข็งอยู่
ฮะ
ที่มันแข็งอยู่น่าจะเป็นไอ้พวกก้อนขี้ต้มเนี่ยมันติดมาอย่างงี้
อ๋อ
ที่มันแข็งอยู่
อันนี้จมต้องรอรถแมคโครมาดึงนะครับผม เดี๋ยวดูก่อน จมเลย เนี่ย โอ้ ดำออกครึ่งหนึ่ง มันไม่ขึ้นล็อกเนี่ย มัน โอ้ จมแบบนี้เมื่อไหร่มันจะขึ้นมันค้ำกระโปกนะครับผมมันเลยไม่ขึ้น เนี่ยค้ำกระโปกตรงเนี้ย โอกาสขึ้นเลยน้อยครับ นะ อันนี้งานหลวงนะครับไม่ใช่ งานชาวบ้านนะครับผมอันนี้ เป็นงานขุดอ่าง 130,000 คิวนะครับผม ไม่รู้ว่าปลาในวัดมีหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าบัว มีบัวด้วย เราไม่รู้ว่าวัดจะถมตรงไหนอีกหรือเปล่านะครับ ลมรั่วแรงมากเลย เดี๋ยวเรามารอดูตอน แมคโครมาดีกว่า สองคนนี้มาไกลมากนะครับนี่มาจาก ประคนชัยนะครับ มาวิ่งอยู่ที่สารคาม
เราต้องจำ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
นี่สีสุรา มาปีเลยสีบุญเมือง
สีบุญเมือง อะไรนะยางสีสุราษฎร์อันนี้ไปสีบุญเมือง ไอ้นายอะไรนะสีบุญเมืองไม่มีหรอกไอ้นายยายเห็นแต่ดอนเมือง <laughs> สีบุญเมืองยายไม่เคยเห็นหรอยายเคยเห็นแต่ดอนเมือง
ดอนเมืองอะไร นายายติดเมืองไหมนายายไม่มีเมืองหรอก
<laughs> โทรหาตลอยัง
ยัง นู่ ไม่โค้ย รถไถ
รถไถ นี่รถไถเองอยู่นี่
รถไฟใคร
โอ้
ใครพระ
รถไถพระหรือเปล่า
มีอะไรที่เขากรีดนะ
เอาพระมีรถไถแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อว่ามหาพระมีรถไถ
กับพระว่ามีรถไถ
นี่เราโจทย์เลยเรียนถามเรียนอะไร
ฮะ
จอดอยู่นี่
ให้เช่าไหม
แล้วใครมาขอซื้อดินเนี่ย มาถามผมให้ไปถามเสีย
ขายเลยบอกขาย
ฮะ
ขายเลย
ขายดินนะ
ขายดิน
ให้รับผิดชอบ
เองรับผิดชอบเอง
เขาจะเอารถออกมา
ฮะ
เขาจะเอารถมาเอามาเอง
โอ้บอกเขามาเอาเลยเด้อ
เอา รู้ได้กี่ว่าลงไปคุยกับเสียเลยเหรอ
มันไม่ลงมาหรอก
ว่าเห็นลงไปเห็นเสียรอใจเลยเหรองั้นเหรอ
ขับรถไถสภาพคือมอมแมมแท้ โอ้ตุ่มนี่เว้ย
ตังมันพอ ฟาเกรหรือฟาสบายสะทอนมุมไปดม
โอ้ยโอ้ยตุลา
พี่โรย
พี่โรยพี่โรยได้หรือเปล่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอรถแมคโครนะครับแมคโครไม่มา นี่เป็นไง นี่อยู่ในวัด รอแมคโครแมคโครกำลังมาแล้วแมคโคร อ่ะตอนนี้แมคโครก็ มาถึง ที่ลงดินแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะ ทำการดึง ไอ้หลกขึ้นนะครับผม เดี๋ยวว่า
เราไม่ได้ก็ไป
ฮะ เฮ้ย ไม่ ดันเอาดีกว่าไหมอ่ะ
ดัน
เดี๋ยวเอวมันจะไปนี่เอวมันจะรูด อ่ะเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆก็ขึ้นได้อยู่นะครับแต่ว่า พอเดินแมคโครมาแล้ว อ่ะ ดูกันใกล้ๆ อ่ะ ตอนนี้ก็ มาถึงที่หมายแล้วครับ
มาเลย
เอาดินออกก่อน เขี่ยดินออกก่อน เดี๋ยวดันก่อนได้ดันไปเลยดันไปเลยดันได้อยู่ ขึ้นอยู่รถเป็นเบาอยู่ เดี๋ยว เองเดินรถไปไกลๆดิแล้วเอาอันนี้เดินดันเอา ถอยหลังเข้าไป แล้วยืดอาร์ไม่สุดเลยถอยไปอีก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  อีกอีก อีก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  เดี๋ยว เอา ก็ขึ้นง่ายๆนะครับ โอ้มันค้ำดิน แค่ตรงนี้เอง เดี๋ยวเจ้าซูมิโตโมเอาไว้รับดินแล้วกันวันพรุ่งนี้ เอา ถอยตกบ่ออีกซะล่ะ นี่เป็นเกียร์ไอตันนะครับผมไอหลงเกียร์ไอตัน วันนี้ผมจับมาที่100,000 บาทนะครับเป็นรถยึดมานะครับผม เนื่องจาก ลูกค้า ติดหนี้นะครับก็เลยยึดมา นี่บรรยากาศยามเย็นการเลิกงานนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วก็ต้องรับทำงาน งานหลวงนะครับผม นี่กำลังจะเดินรถไปจอดนะครับ ไอ้หลงก็ดำดินลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถไปจอด เรียกหน่อยเรียกหน่อยเดี๋ยวตะเลิด อ่ะ โอ้ บรรยากาศใช้ได้ เดี๋ยว
โกกันตราตัว ผมไปโกกันตราตัว
เนี่ยไปไหว้ตรงเนี้ยเดินตรงไปเนี่ยมันจะมีต้นมะม่วงอยู่ต้นเนี้ยต้นหนึ่งอ่ะ แล้วก็จอดตรงนั้นแหละ จะไว้รับดินเลย จะไว้รับดินจะรถไถไปไถอ้อย ไปไถปลูกอ้อยสัก10 กว่าวัน อ๋อ ห้านี่แม่
น้อยคันควันมา
ฮะ
ควัน
ไอ้ คันนั้นจะไปตักวันพรุ่งนี้เลย ใจไม่ถึงอยู่ยากอะ
ผมต้องปวดบวมไปทั้งนี้เอง
ฮะ
สำลักควันตายก่อนนะ
<laughs> เห็นว่าถ้าไม่มีแอร์เห็นว่าถ้าไม่มีแอร์นี่ตายแท้ว่ะเหรอ
แต่เราถอยไปเอาดินได้ควันนั้นเนี่ยเป็นร่มให้
โอ้ยกินน้ำมันยิบหายเลยกินน้ำมันวันละ10 กว่าถังอ่ะ
เรื่อยๆเนอะ
โอ้
ทำได้ใช้ช้อนสดนะถ้าพี่นะ
<laughs> ถ้าพีกอกเอากอกเอาเลยนะ
โอเคจ้าจ้าอีกแล้วจ้า ครับจ้า เกมนี้พระยาไปเลย
อ่ะ นี่บรรยากาศตอนเลิกงานนะครับ ฝากติดตามทีมงานของเราด้วยนะครับผมหรือว่าช่องทาง YouTube เสี่ยแบงค์สายจกนะครับผม
จบไหมกลางวัน
แล้วก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับผม
จบกลางวัน
อันนี้ก็บรรยากาศกับรถ ขาแรง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ